สวัสดีครับผมเต๋าตามสั่งสามเหลี่ยมออโต้ครับพี่วันนี้จะพามาดูรถเข้าใหม่ครับสดสดร้อนร้อนสภาพสวยมากครับพี่กับเจ้า Silver คันนี้ครับพี่และบอกก่อนนะโปรโมชั่นสุดคุ้มครับพี่รอติดตามช่วงท้ายคลิปได้เลยครับพี่ นี่เลยครับคันนี้มากับกระจังหน้าสวยๆดุๆแบบนี้ครับสีดำตัดกับสีเงินโครเมียมโลโก้โตโยต้าชัดแจ๋วครับมีคิ้วด้านหน้าเป็นสีแดงครับพี่ตัดกับสีดำแอโฟไดนามิกแน่นๆแบบนี้ครับ และเหมือนที่เห็นด้านหน้าเลยพี่ว่าตัวนี้เป็นชุดแต่งให้มาอีกรอบคันนั่นเองครับกับเจ้าตัวนี้เหมือนที่บอกครับพี่มาที่นี่ครับออกรถเพียงแค่สิบบาทก็ได้ของแต่งสวยๆแบบนี้ไม่มีจ่ายเพิ่มครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าครับผมมีทั้งหมดสองจุดครับสำหรับรถเจ้าตัวนี้นะ นี่ครับความสวยของเขาต้องบอกก่อนว่าลงตัวมากเพราะเป็นตัวรองท็อปนั่นเองครับพี่ สภาพเดิมจากศูนย์เลยครับ ให้ดูครับพี่ซุ้มล้อครับเดิมๆครับตัวโครงสร้างด้านล่างไม่เคยแบบกระแทกไม่เคยชนนะเนี่ยฮะเดิมๆหมดเลยนี่ครับพี่ สภาพสวยไม่มีแตกครับนี่ซุ้มล้อ เดิมมาข้างในยิงโอ้โห โช้คครับพี่ฝุ่นยังไม่จับเลย ตัวยางใหม่กริปครับตัวนี้ผมบอกก่อนนะว่ายางเนี่ย เปลี่ยนให้ใหม่เลยครับพี่สำหรับเจ้าตัวรถคันนี้ครับกระจกรุ่นนี้จะเป็นไฟฟ้านะพี่นะทั้งสองคู่ข้างเลยมีสีดำครับพี่ตัดกับสีแดงให้อารมณ์แบบรถสปอร์ตเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงครับด้วยดีไซน์ของรถคันนี้จะออกเป็นสีเทาตัดกับสีดำและก็มีสีแดงแซมขึ้นมาเพิ่มนิดนึงครับตัวนี้ก็จะมีคิ้วกันสาดให้ครบเรียบร้อยหมดแล้วครับพี่กับเจ้าสีเงิน silver คันนี้ครับ สภาพความสวยด้านในครับพี่เปิดเข้ามาก็จะเจอนี่เลยนี่ครับ เป็นผ้าออกเป็นแบบกำมะหยี่หน่อยนะพี่นะนี่ฮะ สวยๆเลยครับ ด้านหน้าก็จะมีลำโพงคู่หน้าหนึ่งตัวครับและจุดตายของรถทุกคันครับที่ผมพาดูก็จะมีจุดนี้ จุดที่สำคัญเพราะว่าเราจะดูเลยว่ารถคันนี้เคยโดนชนมาหรือเปล่าครับส่วนมากครับพี่ถ้ามีประวัติการชนมาจะมีการแกะจะมีการแงะน็อตออกมานั่นเองครับ นี่เลยให้ดูครับเดิมๆครับพี่เดิมทุกจุดเดิมทุกมุมไม่เดิมไม่คืนตังค์นี่ฮะเห็นไหมครับความมีมันมีความเป็นคลื่นอยู่ด้านในครับพี่เนี่ยแสดงว่าสีรถพวกนี้ก็คือเป็นสีเดิมออกจากศูนย์โรงงานแท้ๆโดยตรงเลย เม็ดอาร์คครับดูง่ายมากยิ่งตัวนี้ครับรถคันนี้ยิ่งดูง่ายกว่าเพื่อนเห็นไหมครับ รายละเอียดของรถครับพี่ ในตัวเป็นสียังมีความเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดมีความออกเป็นเงาด้านๆนะครับแล้วก็ด้านในจะมีความคมกริบเลยตัวนี้จะสามารถดูง่ายมากว่าเคยทำสีมาหรือเปล่า อ่านี่ครับ ตัวนี้ก็จะดูได้ด้านนี้ครับทั้งหมดเลยนะพี่นะนี่ครับ ทุกมุมเลยนี่ครับก็จะดูได้เหมือนกันครับ ตัวนี้เขาจะเป็นเกรดชี้วัดเลยนะพี่ว่ารถคันนี้มีประวัติการชนหรือเปล่าเพราะว่าไม่สามารถวัดค่าสีที่แน่นอนได้ครับส่วนมากเขาจะวัดจากแค่ตัวรถด้านในครับสภาพคอนโซลด้านในครับตัวนี้จะให้ความสปอร์ตก็คือจะมีเป็นแค่ชิ้นเดียว ตัดตรงยาวไปฝั่งทางนู้นเลยครับพี่นี่เลยแล้วก็จะมีตัวสีเทาโครเมียมตัดอยู่นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของครับและดูครับพี่ รถมือสองครับสภาพสวยมีให้ครบหมดเลยกับเอกสารเจ้ารถคันนี้นะคันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะเลขไมล์แค่หลักหมื่นต้องแจ้งก่อนว่าหลักหมื่นเท่านั้นครับพี่ สวยขนาดนี้ครับเหมือนรถออกป้ายแดงครับพี่ นี่มาดูด้านหลังกันหน่อยครับว่ามีตัวออปชันอะไรเพิ่มเติมมาให้บ้าง ด้านหลังครับจะเป็นเหมือนกันแต่จะมีเพิ่มมาในส่วนของล็อกเด็กนั่นเองอยู่ตรงนี้ครับพอพี่กด ด้านในจะไม่สามารถเปิดรถได้เลยนอกจากข้างนอกเป็นการป้องกันความปลอดภัยของเด็กๆระหว่างอยู่ในรถนะพี่นะเผื่ออยู่ดีๆเปิดรถออกไปอย่างเงี้ยครับเป็นอันตรายตัวนี้จะสามารถช่วยได้ดีมาก นี่เลยครับด้านหลังเพดานจะเป็นสีดำออกมาหมดนะปกติเนี่ยถ้าเป็นสีดำเนี่ยผมว่าจะเป็นรถตัวท็อปมากกว่า ส่วนตัวนี้เขาจะให้อารมณ์ของความเป็นตัวท็อปเพิ่มขึ้นมาอีกครับ ในรายละเอียดของรถตัวนี้รถคันนี้จะเป็นรถสไตล์ของรถแฮชแบ็กห้าประตูนั่นเองครับชุดแต่งก็เหมือนที่บอกพี่ให้เต็มๆมารอบคันครับสภาพสวยกริบแต่บอกก่อนนะชุดแต่งตัวนี้เหมือนของแท้มากพี่ดูครับ ปกติชุดแต่งท่อทั่วไปอ่ะเขาจะเป็นแค่อ่าพลาสติกเฉยๆแต่ว่าตัวนี้เป็นท่อทั้งหมดสี่ใบเลยนะเนี่ยครับเป็นชุดแต่งที่เป็นชุดเหล็กด้วยปกติมันก็จะเป็นแบบลักษณะแบบเป็นพลาสติกเฉยๆหลอกขึ้นมาพี่แต่ตัวนี้เป็นหลอกแต่เป็นเหล็กครับงานพรีเมียมครับด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดเลยสี่จุดเต็มๆมีกล้องให้แล้วเรียบร้อยครับรุ่นห้าประตูความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีในส่วนของตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมา จะเป็นตัวใบปัดน้ำฝนด้านหลังนั่นเองครับ เพราะว่ามันสามารถเวลาขี่ไปเดินทางอย่างเงี้ยพี่สบายครับปัดน้ำออกได้ครับมันจะสบายกว่าตัวรุ่นอื่นค่อนข้างเยอะและแผงด้านหลังเขากว้างเวลามองมุมมองด้านหลังก็จะดีกว่า นี่ครับในส่วนของตัวนี้เราสามารถเช็คได้ครับพี่นี่ครับน็อตทุกตัว mark ทุกตัวครับทุกอย่างเดิมหมดนี่เลยเดิมกริปเดิมสนิทครับ นี่ครับ แม้กระทั่งโช้คทุกอย่างทุกตัวจริงๆครับพี่น็อตไฟหลังอย่างเงี้ยก็ไม่เคยแกะครับ เดิมสนิทต้องบอกก่อนครับคุ้มผมบอกเลยว่าคุ้มคันนี้ดีไซน์ด้วย ความลงตัวมาเยอะมากพอสมควร นี่ด้านหลังฝั่งนี้ ก็จะเป็นลักษณะเหนือกันกับฝั่งทางนู้นนะพี่นะนี่ครับ จะมีชุดภายในสีดำตัวนี้จะเป็นเบาะดำตัดสีได้น้ำเงิน นี่ครับ เห็นไหมครับความสวยความลงตัวของเขาครับต้องบอกก่อนว่าจบจริงๆครับพี่ รถคันนี้ไม่มีตำหนิแม้กระทั่งรอยขนแมวนะและบอกก่อนว่านี่คือรถที่สภาพเพิ่งล้างเมื่อเช้าแล้วก็ขึ้นมาจอดเลยไม่ได้มีการเก็บงานใดๆเพิ่มเติมไม่มีการเก็บสีไม่มีการส่งงาน แล้วก็ตัวนี้ผมสามารถที่จะ พาลูกค้าเนี่ยลองขับได้ด้วยนี่เป็นไงครับตัวนี้ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดควบคุมของระบบกระจกทั้งหมดเลยของรถครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังล็อกกระจกล็อกรถได้หมดเลยพับกระจกตั้งกระจกซ้ายขวาได้หมดครับพวงมาลัยรุ่นนี้ความพิเศษคือจะมีเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้เรียบร้อยอันนี้เจ้าของเดิมใส่มานะ เก๋ๆครับพอดูอย่างนี้เรารู้เลยนะว่าจริงๆเจ้าของรถคันนี้เป็นผู้หญิงแน่นอน และในส่วนของออปชันที่เพิ่มขึ้นมาจะอยู่ตรงนี้ครับพี่นี่เห็นไหม เซ็นเซอร์ตัวนี้ตัวนี้น่าจะติดเพิ่มเข้ามานะ นี่ครับเซ็นเซอร์ตัวที่ผมบอกเพราะปกติรถตัวนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์ ก็จะเพิ่มเข้ามาเป็นด้านหลังสี่ด้านหน้าสองมีตัวกันชนด้วยนี่ครับมีการถลายมาให้ครบหมดเลยเป็นระบบเกียร์ออโต้นั่นเองครับ นี่เลยครับ โอ้โหสวยต้องบอกก่อนว่าสวยมีที่นี่นี่มีที่เขี่ยบุหรี่ตรงนี้ด้วยหนึ่งจุดครับ เก็บของได้เยอะมากพี่นั่งสบายด้วยนะ อ่าสำหรับใครนะครับที่ดูอยู่ครับพี่ก็ถึงบอกครับว่ารถคันนี้จบจริงๆครับไม่อิงนิยายแน่นอนพี่เพราะว่าสภาพเดิมขนาดนี้ครับหายากพี่แล้วเม็ดสีครับถ้าจากดูจริงๆนะมุมสีมันได้ครับ มุมกล้องมันสวยด้วยมันเลยทำให้เห็นชัดว่ารถตัวนี้ เป็นสีเดิมจากโรงงานแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ดูตรงมุมเห็นไหมครับ ถ้าดูดีๆเนี่ยพอผมเลื่อนเข้ากล้องเข้าอย่างเงี้ยครับมันจะมีความเป็นคลื่นมันจะเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นเหมือนผิวส้มนั่นก็คือรถคันนี้ได้รับมาตรฐานจากการทำสีจากศูนย์โรงงานแท้โดยตรงเพราะว่าสีประมาณนี้พี่เปลือกส้มต่อให้พี่จะซื้อรุ่นไหนก็ช่างซื้อแบรนด์ไหนก็ช่างครับตัวนี้จะเป็นจุดตายของรถอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาจะบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถแท้เดิม ถ้าไม่มีความเป็นผิวส้มไม่มีเปลือกส้มเลยนั่นก็คือรถที่เคยทำสีมานั่นเองอันนี้จะดูง่ายมาก นี่ครับยิ่งด้านหน้ายิ่งดูง่ายพี่เห็นไหมครับ เนี่ยกันชนก็ไม่เคยเก็บงานมาครับเขาเป็นผิวส้มทั้งหมดเลยนะ ไม่มีการเก็บงานไม่มีการเก็บสีมาและสีทั้งคันเหมือนกันหมดทุกตัวครับ น็อตทุกชิ้นไม่เคยขยับเลยสำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ครับพี่เหมือนที่บอกครับยาริสตัว หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบเก้า รองท็อปคันนี้ครับพี่ ราคางวดผ่อนเบามากแค่ หกพัน บาทครับและราคาเหลือแค่ สามแสน บาทเพราะว่าออกใหม่ได้ตัวโลมาหาผมได้ตัวท็อปหน้าเก่ามันเอาไปแล้วลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาแบงค์สิบมาอีกลดอีก หนึ่งแสน เหลือแค่ สามแสน บาทเท่านั้นครับสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้พี่เงื่อนไขดีๆแบบนี้ครับแอดไลน์เข้ามาที่ สี่ ซี ซี เอ ทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับผม